สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ที่ ตำบลหนองแวงครับอำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องตามอดั้มซิ่งครับผม นี่ครับ อันนี้เป็น ทีมงานของสกุลทองนะครับผมแพ็คคู่แล้วพี่น้อง โอ้มีฮิตาชิแล้วก็โอ้โห PC 130โอ้สุดยอดมาเลยครับ แพ็คคู่เลยพี่น้อง น่าจะโหดจัดแล้ว เป็นลอกนาดินนะครับพี่น้อง ดูหน้างานโอ้โห สุดโหด ดูครับทางนะครับ อยู่กับ PC 130มีฮิตาชิด้วยครับผม ฮิตาชิเป็นล้อแท็ก ขนาดเล็กนะครับโอ้ สกุลเงิน ทั้งสองโอ้แพ็คคู่ครับนี่งานนี้ สุดจัดเลยครับ โอ้ เดือดเปรี้ยงครับ มาไกลครับวันนี้มาไกล ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ17 นาที โอ้ มาชมกันต่อครับผม ฮีโน่ กำลังปรับแต่งทางนะครับ ทางนี้โหดมากโหดจัดพี่น้อง โอ้โห สุดจัดเลยครับ ทีมงาน แพ็คคู่เลยสุดยอดเลยครับ รุ่นใหญ่เลยครับนี่ อันนี้เป็นฮิตาชิ 120ทีมงานกมลทอง สกุลเงินครับ ขอไป โอ้สุดยอดเลย ไอ้โตมายัง โต กินข้าวแล้ว ขอบคุณน้องโตนะครับที่ ได้ประสานงานให้นะครับผม น้องโต อยู่อำเภอศรีนรงค์ จัดไปคลิปนี้ โอ้ แพ็คคู่เลยพี่น้อง สุดจัดมาก นี่ครับขุดสลับกันนะครับ มาแบบแพ็คคู่นะครับงานนี้ สุดโหด ไปแล้วครับ โอ้ โหดินหนืดดินหนืดดินหนืด โอ้หนืดจัด โอ้ หนืดจัดพี่น้อง ทีมงานสกุลเงินครับโอ้นายโปสุดยอด ฮิตาชิ สุดยอดเลย โอ้ คันบิ๊ก คันบิ๊กมากเลยครับ วิ่งไกลนะครับทางอ้อมนะครับ ถนนแคบมากต้องขับระวังครับผม เดี๋ยวรอคันต่อไป ตามกันมานะครับ มาแล้วครับผม มาชม รถสวยๆ เขตอำเภอศรีนรงค์บ้างครับเป็นฮีโน่นะครับผม มีหลายทีมงานนะครับมารวมกันนะครับ อยู่ประมาณ 6-7 คันนะครับ พี่น้อง มาแล้วครับผม น่าจะมีเป็น น่าจะ195 195 210ตักพร้อมกันแล้ว สุดยอดเลยครับ นี่ ไม่ต้องรอคันนะครับ คันไหนมาก็เสียบเข้าได้เลยครับ ไม่ต้องรอคิวกันครับผม โอ้เอาแล้วไอ้ นั่น ของนอโต้ เป็นคัน ไหมทองคันเหลืองสวย สวยสดงดงาม สักครู่เลยครับพี่น้อง ชมกันยาวๆ ตำบลหนองแวง นี่ครับศรีนรงค์ โอ้ โอ้ โห พุ่งไปเลยครับพี่น้องโอ้โห ยังไม่ตั้งตัวเลย เดี๋ยวเรารอชมนะครับ ทางหืด โอ้โห คันแรงๆครับพี่น้องโอ้โห สุดยอด โอ้ โอ้ตามกันเลยโหดโหดสุดโหด โอ้มาแล้ว ฮีโน่ไหมทอง สุดเด็ดมาก โอ้ โอ้โหเท่ ไหมทอง 195สวยจัดพี่น้อง อันนี้ โต้หรือเปล่าวะ คันไหนอ่ะ โอ้รอ สวยสวย ไหน จับเลยฮะมาดิ ไปก่อนเลย กันเตโต้โอ้โห สุดโหด มากันหลายคันนะครับ เยอะ นะครับ เขตนี้รถเยอะมากครับ แมคโครโห สุดจัด โอ้ดินหนืด ดินโหดมาก แพ็คคู่นะครับ ระยะทางไกลอยู่ครับ จากนี้วิ่งขึ้นถนน น่าจะ 200 เมตรแหละ ดูแล้ว ชมกันไปครับพี่น้อง อีสุ คันนี้122หรือว่า112น่าจะ112หรือว่า175นะครับ โอ้สายแรง ใส่เต็มกล่องครับ โหดโหด ดับนะครับอย่าดับ ค่อยๆไปทีหนึ่งไปสบายครับ ไม่ต้องไปแรงนะโอ้โห ขนาดวิ่งแค่นี้ยังดินยังยุบเลยครับ มาแล้วครับรุ่นฮีโน่ รุ่นเก่า นี่เป็น มาวิ่งรถร่วมอยู่กับ สกุลเงินโอ้โหดจัด โอ้แรง โหดมาก โอ้ นี่เป็นทีมงานไหมทองแต่มาวิ่ง ทีมงานสกุลเงินครับพี่น้อง โอ้ สับเด็ดเลยงานนี้ เอาละครับ มาอีกคันครับพี่น้อง ฮีโน่ ทีมงานสกุลทอง วิ่ง ระยะทางก็ไกลเหมือนกันครับมันอ้อม กว่าจะถึงที่จุดเทนะครับ ขุดสลับกันเลย ชมกันยาวๆครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องตามอดั้มซิ่งครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม โอ้ มาแล้วครับ โหด ทางโหด โอ้ ทางโหดมากเลย โอ้ ใส่ไม่ยั้งนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปชมทางขึ้นกันบ้างครับ โอ้โหจัด ทีมงาน สกุลเงินโอ้ โอ้ฝุ่นตลบเลยครับ ฝุ่นตลบเลยพี่น้อง โอ้ น้องโต้น้องโต้ โอ้งานนี้โหดมาก โอ้เบาเบา โหดมากเลยพี่น้อง โอ้โหดมากเลย แมคโครแพ็คคู่ครับ โอ้ทางยังโหดเลย โอ้เบาเบาโอ้ โหโยก หวาดเสียวมาเลยครับ โอ้ ช่วงล่างงาน โอ้ นี่ฮีโน่สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ฝุ่นตลบ มองเห็นทางเลยครับโอ้ โอ้ทาง โอ้มีหลายทีมงานนะครับ โอ้นี่สายสุรินทร์ ฮีโน่โอ้ดับไม่ไหว ถอยก่อนครับถอยก่อนนี่ครับ ถอยตั้งหลัก จะไหวครับพี่น้อง ไหวไหมครับ โอ้ งานเข้าแล้วครับพี่ <laughs> เล่นนืดอย่างนี้ ผมเสียวช่วงล่างมาเลย โอ้จัดช็อตเด็ดให้เลย ธนทรัพย์ เป็นทีมงานร่วมไปไม่ไหวครับ นี่ครับรถแมคโครต้องมาซ่อมทางแล้วครับงานนี้ มาแล้วพี่น้อง งานไปไม่ไหว โอ้ ทางนืด ลงคันนาลึกด้วยครับ ต้องซ่อมตลอดนะครับงานนี้ ดูใกล้ๆนะครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับผม เราชมคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวมีก๊อกสอง